สมัยหนึ่งเมื่อตรัสรู้แล้วไม่นาน พระตถาคตเจ้าประทับอยู่ณสีตวันใกล้กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ครั้งนั้นอนาถปิณฑิกะเศรษฐียังไม่ได้รู้จักพระพุทธเจ้า ได้เดินทางไปกรุงราชคฤห์เพื่อเยี่ยมเยือนสหายและเพื่อกิจการค้าด้วย เมื่อไปถึงเศรษฐีผู้สหายต้อนรับพอสมควรแล้ว ก็ขอตัวไปสั่งงานคนทั้งหลายให้ทำนั่นทำนี่ จนไม่มีโอกาสได้สนทนากับอคันตุกะ อนาถปิณฑิกะประหลาดใจจึงถามว่า สหาย ครั้งก่อนๆเมื่อข้าพเจ้ามา ท่านกระวีกระวาดต้อนรับอย่างดียิ่ง สนทนาปราศัยเป็นที่บันเทิงจิตตามฐานะมิตรอันเป็นที่รักกัน ท่านละงานอื่นๆไว้สิ้นเชิงมาต้อนรับข้าพเจ้า แต่ว่ามาคราวนี้ท่านละข้าพเจ้าและสั่งงานอยู่ ท่านมีงานอาวาหวิวาหมงคลหรือว่า พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนาแห่งแคว้นมคธ จะเสด็จมาเสวยที่บ้านของท่านในวันพรุ่งหรืออย่างไร สหาย เศรษฐีกรุงราชคฤห์ตอบ อภัยข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะไม่สนใจใยดีในการมาของท่านก็หาไม่ได้ ท่านก็คงทราบอยู่แก่ใจว่า ข้าพเจ้านั้นมีความรักในท่านอย่างไร แต่ว่าพรุ่งนี้ข้าพเจ้าอาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์จำนวน100เพื่อเสวยและฉันอาหารที่นี่ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมัวยุ่งสั่งงานอยู่ สหายท่านกล่าวว่า พระพุทธเจ้าหรือ โอ้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ ใช่พระพุทธเจ้า พระโคตมพุทธะออกบวชจากศากยตระกูล มีข่าวแพร่สะบัดไปทุกหนทุกแห่งว่า พระองค์เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะคือมีความรู้ดีและมีความประพฤติดี เสด็จไปที่ไหนก็อำนวยโชคให้ที่นั่น เป็นผู้ที่ฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นผู้รู้จักโลกเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นจากกิเลสนิทรารู้จักอริยสัจแจ่มแจ้ง และมีพระทัยเบิกบานด้วยพระมหากรุณาต่อมวลสัตว์ เป็นผู้หักราคะโทสะและโมหะ พร้อมทั้งบาปธรรมทั้งมวล แล้วได้จาริกสั่งสอนเวไนยสัตว์แสดงธรรมอันไพเราะทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เต็มบริบูรณ์ทั้งหัวข้อและความหมาย สหาย ท่านไม่ทราบการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าหรอกหรือ ดูก่อนพระดา คำว่าพุทโธนั้นเป็นคำที่ก่อความตื่นเต้นให้แก่อนาถปิณฑิกะเศรษฐียิ่งนัก อุปมาเหมือนคนที่เป็นโรคซึ่งทรมานมานานปีเมื่อทราบว่า มีหมอดีสามารถจะบำบัดโรคนั้นได้ จะดีใจสักปานใด ดังนั้นอนาถปิณฑิกะจึงกล่าวว่า สหาย ค่าอาหารสำหรับเลี้ยงพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์พรุ่งนี้เป็นจำนวนเท่าใดข้าพเจ้าขอออกให้ทั้งหมด อย่าเลยสหาย เศรษฐีกรุงราชคฤห์ตอบ อย่าว่าแต่ท่านจะจ่ายค่าอาหารเลย แม้ท่านจะมอบสมบัติในกรุงราชคฤห์ทั้งหมดให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็หายอมให้ท่านเป็นเจ้าภาพสำหรับเลี้ยงพระพุทธเจ้าไม่ กว่าข้าพเจ้าจะจองได้ก็เป็นเวลานานเหลือเกิน ข้าพเจ้าคอยโอกาสนี้มานานนักหนาแล้ว สมบัติบรมจักร ข้าพเจ้ายังปรารถนาน้อยกว่าการได้เลี้ยงพระพุทธเจ้า7 วันนี้เป็นวันของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ใครเป็นอันขาด เมื่ออนาถปิณฑิกะวิงวอนว่า ขอออกค่าใช้จ่ายสักครึ่งหนึ่ง เศรษฐีกรุงราชคฤห์ก็หายอมไม่ ดูก่อนพระราดา พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้นทรงมีปุเพกตปุญญาตาอย่างล้นเหลือ กุศลธรรมทั้งมวลที่พระองค์ทรงบำเพ็ญกระทำมาตลอดเวลาที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ มารวมกันให้ผลในปัจฉิมภพของพระองค์นี้ ประดุจสายธารซึ่งยังเอ่ออยู่ในทำนบ และบังเอิญทำนบพังลง อุทกธาราก็ไหลหลากท่วมท้น ดังนั้น ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปณที่ใด พระราชาเสนาบดีพ่อค้าประชาชน ก็ต้องการถวายปัจจัยแก่พระองค์จนถึงกับต้องแย่งต้องจองกัน ล่วงหน้าเป็นเวลานานๆอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้อันกุศลธรรมแต่ปางบรรตักเตือนแล้วเมื่อได้ยินคำว่าพุทโธเท่านั้น ปีติก็ซาบซ่าไปทั่วสะพาง ปรารถนาเหลือเกิน ที่จะได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลานั้น แต่บังเอิญเป็นเวลาค่ำประตูเมืองปิดแล้ว จิตใจของเขาจึงกังวลถึงเรื่องที่จะเฝ้าพระศาสดาไม่อาจหลับลงได้อย่างปกติ เขาลุกขึ้นถึง3 ครั้งด้วยสำคัญว่าสว่างแล้ว แต่พอเดินออกไปภายนอกเรือน ความมืดยังปรากฏปกคลุมอยู่ทั่วไป ครานั้น ความสะดุ้งหวาดเสียวและความกลัวก็เกิดขึ้นแก่เขา เขากลับมานอนรำพึงถึงพระศาสดาอยู่ ด้วยความกระวนกระวายใจ ในที่สุดเวลาก็มาถึง ท้องฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขันรับอรุณ แว่วมาตามสายลม เศรษฐีเดินออกจากตัวเรือนมุ่งสู่ประตูเมือง ประตูยังไม่เปิด อนาถปิณฑิกะต้องขอร้องวิงวอนคนเฝ้าประตูเสียนาน เขาจึงยอมเปิดให้ พอออกจากประตูเมืองแล้ว ทางที่จะไปสู่ป่าสีตวันก็เป็นทางเปลี่ยว การสัญจรยังไม่มี การเดินออกจากเมืองเข้าไปในป่านั้น เป็นการยากมากสำหรับคนขลาด เศรษฐีเกือบจะหมดความพยายาม มีหลายครั้งที่เขาจะถอยกลับเข้าสู่เมือง แต่พอเขาหยุดยืนนั่นเองก็มีเสียงปรากฏขึ้น เหมือนกับว่าหวาดแว่วมาจากอากาศว่า เศรษฐี ม้าตั้งร้อย ช้างตั้งร้อย โคแพะแกะเป็ดไก่ อย่างละร้อยอย่างละร้อย ถ้าท่านได้เพราะถอยกลับเพียงก้าวเดียว ก็จะไม่ประเสริฐเหมือนก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว จงก้าวไปเถิดเศรษฐี การก้าวไปข้างหน้าของท่าน จะเป็นประโยชน์แก่ท่าน